นี่เสร็จแล้วจะทำอะไรต่อไหมนี่
จูดกระนับ
อ๋อต้องช่วยเขาใช่ไหมตอนนี้มันสามโมงเขาให้ช่วยใช่ไหม
จ้าถ้าจะนั่ง
เพราะเพราะเวลายังไม่หมดเนาะ
จ้า
อ๋อเวลาไม่หมดก็ต้องช่วยเจ้าของ
จ้า
งานอืมอืม โอ้ให้พักเบรกก่อนเนาะ อืม
ปวดเตเอวอยู่มือจึง
ตกลงเจอหาเจอไม้เขียว <coughs> พี่ญาติจะไอจะนวดเมื่อไรนี่เซ่
เด้งเด็กกนับรุ่นนี้โอ้ย
อ๋อ
ลูกกนับตัวนึง
อ๋อ หกไร่ อืม ตอนนี้พักเบรกก่อนเสร็จแล้วเสร็จก่อนเวลา
ดอกกนับลง
นี่เจ้าของเขานะพี่ญาติ
จับไปค่ะ ชอบน้องนี่เลย
อืม อุ้ยมีด้วย
เออที่นี่เดนานาวกินน้ำส้มไหมเมีย
จะมือตามีบ้านปนานันเดอนี่ส้ม
อ๋อจะ ช่วยให้พี่น้องช่วยขนในนี่ก่อนเนาะ ใช่ไหมครับเพราะเวลายังอยู่เนาะ เวลาอยู่ ช่วยคนมาใส่นี่เลยพี่ญาติแล้วเรามีกี่กองมีกี่ที่ล่ะ มีกี่ที่ไอ้ตรงเนี้ยที่ใส่ มันไม่ใช่จะกองจะกองกี่ที่กี่ที่ครับเนี่ย สองที่อ๋อสองที่ อืม
เดี๋ยวคงครูให้
นี่ครับสีสันบรรยากาศเก่าแก่ดั้งเดิมการเกี่ยวข้าว เนื่องจากรถมันไม่สามารถลงเกี่ยวได้ พี่น้องก็เลยเจ้าของแปลงเจ้าของนาข้าวก็เลยจ้าง พี่น้องชาวบ้านมาเกี่ยวนะครับค่าแรงก็ ไม่ใช่น้อยทีเดียวก็เหมาะสมกับอัตราค่าจ้างนะครับ ตรงกี่คนน่ะที่เกี่ยววันนี้
สี่สิบกว่า
สี่สิบกว่าคนก็
มาสามแปดตอนรอบเช้าแล้วมาอีกสี่คนไง
อ๋อมาเพิ่มเติมก็วันละสามร้อยห้าสิบบาท นะครับ
ผมพิวที่มันมันชื่อฐานถ้าเทอมของ ราวสี่สิบสองสี่สิบสามคนค่ะ
อ๋อ
การในอุ้มไม่ได้ค่าเทอมลาติเม
เยอะเหมือนกันเนี่ย
วันนี้เร็วเพราะมือหนึ่งมาคุมโชเฟอร์
ก็เลยเร็วเหมือนรถเกี่ยวเหรอ
อืม เดี๋ยวก็ต้องช่วยเขายกไอ้ กระนับข้าวมาน่ะ
จ้าจูมาแตรอ้อมจำทายตอน
อืมน้องหอย
ตั้งใจดับบาทเลย วันนานะ
หน้ากว้างขวางเนี่ยคืออุ้ยนกกระยาง มองไปขาวโพลนทั้งฝั่งนู้นเลยดูสิ นกกระยางอู้เป็นร้อยๆตัวท่านผู้ชมดูสิฝั่งนู้นอ่ะ เยอะมากเลย โอ้เป็นฝูงใหญ่โตเลย อืม มะยมใครนี่เพียนเอามาจากไหนมะยม
มายมของตาเมลยาปลาค่ะ
เหรอ
จ้ะ ยายสมอนเก็บมา ไม่ใช่ของตาเมลที่ไหน
เนี่ย เก็บกระนับต่อให้มันเต็มเวลา ก็ต้องจะไปเก็บกระนับต่อท่านผู้ชม มันจะหาเจอได้ยังไงเนี่ยดูสิ เขียวหายท่านผู้ชม ในน้ำนี่แหละฮะไม่เจอหรอก อืม <coughs> คนกระนับต่อคนไอเนี่ยต่อน่ะ
มีไม่มีอะไรมาเบรกเนาะได้เยอะๆมี
ไม่ ก็จะแบก แบกข้าวมารวบรวมไว้เพื่อที่จะ นวดในวันต่อไป วันนี้คงไม่ทันหรอกต้องนวด พรุ่งนี้ท่านผู้ชม
มาบ้านให้ดอก เอามาตับกัน
อืมเห็นไหมน่ะเขาต้องขนมาจาก ฝั่งนู้นน่ะ เพื่อที่จะมากองไว้ เป็นจุดๆน่ะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะมานวดภายหลังในวันต่อไป
เอามาไอโลโชว์ ไปหนึ่งโชว์เลย
ข้าวจากที่เสร็จสับแล้วนำมากอง เอาไว้ กองกองเดี๋ยวเขาจะนวดภายหลังห้าสิบเจ็ดคนแล้วตอนเนี้ย
กับเป็ดคุณเอง ท่านติ้งเป็ดคุณเอง
เนี่ยครับบรรยากาศ เก่งจังเลย อืมสุดยอดเลย
ไปด้วยแล้วหล่นหายอยู่เลย หาที่วางเลย
ต้องไปช่วยเก็บ ขนมาไว้ที่
แล้วจะไปช่วยเอาข้าวขึ้น
อืม เอาข้าวขึ้นกองกองรวมไว้เดี๋ยววันถัดมา เขาก็จะมา นวดเอาเมล็ดมันไปไว้บริโภคไว้จำหน่ายขายต่อไป กิโลสิบห้าบาทบอกตอนนี้นะ ข้าวอ่ะสิบห้าบาทเหรอ
โอ้ยห้าบาทห้าแล้ว
เหรอ โอ้
เอาไปขายเมื่อวาน
กิโลสิบห้าบาทนั่นตอนนี้น่ะ อืม
มันยืนเดินนี่กิน
บัตเดอร์บาร์น่าไปเดี๋ยวพี่เดี๋ยวถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานงั้นอ่ะ ถ่ายให้ดู นี่ที่เดินสุดยอดเลย มาวางลงแล้ว บรรยากาศตอนสมัยแต่ก่อนเนาะ แต่ก่อนก็ทำแบบนี้เหมือนกัน โอเค อืม เยอะแยะเลยสนุกสนานเหมือนกันบรรยากาศ เก็บข้าวหลังจากเกี่ยวเสร็จเกี่ยวเสร็จก่อนเวลาก็นำพี่น้องมาขนข้าวเพื่อที่จะมากองกองไว้เดี๋ยวเจ้าของจะมาทำนวดเอาเมล็ดในวันต่อไป ตกลงเจอไม้เคียวน่ะ
จ้า นะ ไม่บอมพ่อบ้านนั่นอยู่
ลีเฮ้ยห้อง บ้านลำประมาณลีเฮ้ยไปบุญลีเฮ้ย
เนี่ยข้าวร้อยห้า สวยสวย เหรอก็เกี่ยวเสร็จก่อนเวลานี่ใช่ไหมล่ะ
จ้าเกี่ยวเสร็จก่อนเวลาค่ะ
เกี่ยวเสร็จก่อนเวลาก็ต้องมาแบก
จ้า
ไว้ใช่ไหมล่ะ
จ้าแล้ว เอาไปนวดค่ะ
เขาจะนวดนี่นวดที่บ้าน
จ้าเอานวดที่บ้านค่ะ
อืม อืมดีจังเลย
ข้าวก็เม็ดสวยแดง
สวยงามมากเลยดูสิโห
จ้า ไอ้หน้าหาดอกกูยู ห้ายี่สิบบาท
ไปไปดูที่ทางนู้นอ่ะ
ในหน้าห้ายี่สิบบาทดอก เออ
เนี่ยครับต้องขน อ่าข้าวไปรวมกองกองไว้ กับที่เดียวกันเดี๋ยวก็จะมีคนกลับบ้าน ไปใส่ลานแล้วก็เดี๋ยวไปนวดต่อไปนะครับเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกันนี่คือวิถีชีวิต อีสานบ้านเราวิธีเกี่ยวข้าวแบบดั้งเดิมการใช้เคียว อ่ารถเข้าไม่ได้นะครับ
เนี่ย ชีวิตรับจ้างแบกข้าว เกี่ยวก็เกี่ยวแบกก็แบก เราเป็นกะหรี่แล้ว เราไม่เลือกผู้ชายจ้ะ
โอเคผู้ชมเก็บภาพบรรยากาศแค่นี้กันเด้อ
เอาหมดเลย
แบกมาทำเป็นล้มหน่อยสิ
เออกูแบกแล้ว
ทำเป็นล้มหน่อยสิ
มันไม่ล้มหรอก รีแบบรายวันบ่
อืม
เอาแบบมาโว้จะปุ๊บดูเรียบเลย
โอเค ช่วยกันแบกกัน
นี่ไงเนาะ
โอ้สุดยอดเลยคนละคนละแบกคนละแบกแป๊บเดียวก็หมด โอ้เร็วมากเลยแป๊บเดียว
มากระมือ
จะเสร็จแล้วนี่แป๊บ
นี่มาลองมากระด้าง เดินมือมา เมียนโอ้ย
นี่
เธอนะดักเลยเธอชนะลีชนะยังก็ยัง
វាមិនកាត់នោះនោះវាមិនកាត់ทางกี
เออแม่น่ะ ท่านผู้ชมเก็บภาพบรรยากาศไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเนอะผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ สวัสดีครับ